ไม่ต้องวีซ่าเอาใกล้บ้านเราเนี่ยไปฮ่องกง ไปสิงคโปร์ใกล้ๆเนี่ยนะถ้าเราไปญี่ปุ่นนี่ต้องวีซ่าแน่นอนถูกไหมฮะเกาหลีรู้สึกจะไม่ต้องวีซ่านี่ยกตัวอย่างนะครับถ้าไปประเทศไหนไม่ต้องวีซ่าเนี่ยไปง่ายคือไปอย่างนักท่องเที่ยว คนที่พาไปก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายคือพาคนไปเหมือนกับเป็นทัวร์ก็พาไปเพราะฉะนั้นบางทีบางคนมีความรู้สึกว่าไปแล้วมันแล้วคนที่คิดจะทำอย่างนี้บางทีบางคนก็กล้าเสี่ยงเพราะว่าแค่แค่พาไปส่งก็ได้เงินกลับมาแล้วแล้วก็ไม่ต้องมีอะไรเลยแค่แค่พาเข้าไปเหมือนทัวร์พาไป นี่เห็นไหมส่วนประเทศอื่นๆอย่างเช่นอย่างที่พูดสักครู่เนี่ยครับอย่างเช่นบาห์เรนนี่ก็ไม่ต้องวีซ่า ทางแอฟริกาใต้นะครับเซาท์แอฟริกาโจฮันเนสเบิร์กถ้าใครมีโอกาสได้ไปนะครับนั่นง่ายมากเลยครับไปถึงปุ๊บลงสนามบินปุ๊บนี่เขาไม่ค่อยได้ตรวจตาอะไรมากมายเลยแล้วไม่ต้องวีซ่า นะครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างแบบนี้ครับมันจะมีอะไรบ้างตรงนี้มันทิศทางของคนที่ไปเนี่ยฮะด้วยความสมัครใจที่ถูกหลอกก็ตามเนี่ยคำว่าหลอกของผมเนี่ยก็คือบอกไปทำงานไปนวดบ้างไปทำร้านอาหารบ้างแต่สุดท้ายมันก็ไปลงเอยอย่างที่กล่าวเมื่อสักครู่นะครับอันนี้ก็แค่ท่านผู้การมีอะไรเสริมเติมเชิญ
ครับขอบคุณท่านผู้การครับ ก็ในส่วนของผมก็ ในเคสนี้ครับก็เราได้รับ การรับแจ้งจากเหยื่อจากคอลเซ็นเตอร์หนึ่งเก้าหนึ่งของเราเมื่อวันที่สองธันวาคมครับและอีกเคสอีกอีกรายหนึ่งก็เป็นวันที่สามธันวาจากทางมูลที่ปวีณาครับหงสกุลครับ ท่านได้ประสานมาเราก็รีบดำเนินการวันที่สี่เราก็ประสานกับกรมการกงสุลไทยประจำบาห์เรน แล้วก็มีการช่วยเหลือเหยื่อคนไทยได้ห้าคนเป็นนามสมมติ A ถึง A B C D และ E ครับก็จะเป็นคนต่างจังหวัดทั้งหมดนะครับก็จะเป็นเพชรบูรณ์สระแก้วร้อยเอ็ดแล้วก็นครราชสีมาครับ เราก็ดำเนินการ สอบและคัดแยกเหยื่อแล้วก็ได้มีการนำสู่การออกหมายจับ ในวันที่ยี่สิบแล้วก็มีการ เช็คเบส ผู้ต้องหาแล้วก็มีการจับกุมได้ในวันรุ่งขึ้นคือวันที่ยี่สิบเอ็ดเราใช้เวลาเวลาในการดำเนินการเพียงแค่สองสัปดาห์ก็สามารถดำเนินการคลี่คลายประเด็นความเดือดร้อนของของคนไทยที่ตกเป็นเหยื่อนะครับแล้วเดิมทีเนี้ยเช้าเนี้ยเหยื่อที่ที่ที่จะมาชี้ยืนยันก็ปรากฏว่าเขาอยู่ไกลมากอยู่ทางสระแก้วก็อยู่ทาง ตำบลไกลๆก็เลยมาไม่ทัน นะครับก็จริงๆเขาอยากจะชี้มามายืนหน้าชี้ผู้หาเลยนะครับเพราะว่าเราลวงเข้าไปอย่างไรครับ ก็อย่างที่กล่าวเมื่อสักครู่นะที่ท่านอาจารย์ชัดกล่าวไปแล้วก็ว่าประเทศที่ ที่ที่ไม่ต้องมีวีซ่านะครับสามารถที่จะเป็นเป็นพื้นที่เสี่ยงที่ คนไทยจะถูกหลอกไปค้าประเวณีเป็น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 สำคัญครับแล้วก็ ลักษณะพฤติกรรมของของของกระบวนการก็จะ มีการออกค่าใช้จ่ายเดินทางไปทั้งหมดมีการแบ่งหน้าที่กันทำในกระบวนการครับไม่ว่าจะมีการนำส่งนำพาหรือจะมีการให้ที่พักพิงจัดหาที่พักพิงก็ตามหรือหรือ จากการจัดการตั๋วเครื่องบินต่างๆนะครับก็เป็นเป็นหน้าที่แต่ละของแต่ละกระบวนการนะครับในส่วนตรงนี้ก็มีเจ็ดคน ที่เราได้จับแล้วหนึ่งหรือหกนะครับก็เราจะเร่งรัดดำเนินการเพราะเป็นคดีนอกราชแล้วก็คงจะต้องเดินทางไปไปสอบสวนที่บาห์เรนในอนาคตอันใกล้ต่อไป
ครับโอเคแล้วก็ขอฝาก
อ๋อ นี่ไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้เลย
ค่ะคือน้องก็มาน้องก็มากินก๋วยเตี๋ยวเขาก็
เอาติดคุกด้วยเนี่ยซวยเลยเนี่ยเนี่ย เออน้องกินก๋วยเตี๋ยวแล้วชวนเขา
ให้เบอร์โทรเขา
บอกว่าบอกว่าให้เบอร์โทรแล้วทำไง
ก็มี มีแบบมีคน คนเขาไปอยู่ที่บาห์เรนน่ะแต่
โอเค
อ่า
ก่อน
นะเดี๋ยวมีอะไรนะ
ครับ
เขาทิ้งเบอร์โทรไว้ให้
นะสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
เขามา
อ่า
ขอบคุณทุก
สวัสดี
เที่ยว
ท่านครับ
ทุกคนนะ
แล้วเรารู้ไหมคะว่า
อ๋อ
สวัสดีน้องสวัสดี
เขาจะต้องไปขายพาขายตัวอะไร
อืมไม่รู้ รู้แต่ว่าเขาไปทำงานขายเหล้าขายเบียร์ อะไรเนี่ย
แล้วแล้วตอนที่เราเรารู้จักกับคนที่ประเทศบาห์เรนนะคะเราเคยเห็นหน้าเขาไหมคะ
อืม เคยค่ะ คือเป็นคนไทย เขาไปได้ผัวฝรั่งที่นู่น
อ๋อ
เขามาเป็นเพื่อนกัน เพื่อนกัน เพื่อนรู้จักกันในซอยธรรมดา แล้วเขาก็ทิ้งเบอร์โทรให้ เขามาเที่ยว
อืมพี่ก็เลยชวนคนที่มาลูกค้าที่ร้าน
เขาบอกไม่ เขาบอกว่า อยากทำงานไหม แค่นั้น อยากมีคนทำงานไหม ถ้าอยากมีทำงานก็คือ เอาเบอร์โทรให้เขาแค่นั้น เขาก็ประสานงานเขาเอง อันนี้คือไม่รู้เรื่องอะไร
ได้ตังค์บ้างไหมคะ
ไม่ได้
แล้วชวนไปกี่คนแล้วคะ
คนเดียวค่ะ